สวัสดีค่ะเพื่อนๆบ้านนอกบ้านนา ชาแนล นะคะ วันนี้นาจะมาทำหมกสมุนไพรหมกหม้อปลานิลค่ะ หมกสมุนไพรนะคะ เครื่องปรุงก็มีนี่นะคะปลานิลประมาณ ตัวละเจ็ดแปดร้อยกรัมค่ะ เครื่องแกงค่ะ ใส่ไปเลย นาไม่มีใบตองด้วยค่ะใส่อย่างนี้เอา ใส่หม้อค่ะหม้อค่ะ เครื่องแกงโขลกผสมน้ำนิดหน่อยค่ะไม่ ใส่หมดเลย ชอบ นี่ค่ะ ตำให้ละเอียดเลยนะคะผสมน้ำแล้วก็ ใบมะกรูดค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำไปหน่อยให้มันน้ำน้ำมันขลุกขลิกค่ะ เอาฝาปิด เอาไปตั้งไฟอ่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ติดไฟประมาณเกียร์สองพอค่ะ มาดูอีกทีนะคะเดี๋ยวมันสุกแล้วค่ะ รอจนเขาเดือดนะคะ เติมน้ำปลาลงไปหน่อยนะ อย่างละหน่อยค่ะ เดี๋ยวมันจะเค็ม ผงนัว เกลือค่ะ ก็ปิดฝาไว้ค่ะ ก็รออีกสักพักอะค่ะ ให้เขาสุก เดี๋ยวมาดูอีกทีนะคะ นี่ค่ะสุกแล้วค่ะ หมูมีข้าวเหนียวค่ะเสียดายมีข้าวเหนียว แซ่บๆเลยนะคะ ไปค่ะไปกินกัน